มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทาย มองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีแกกำลังจะอันตรธานก่อนอีกไม่นานฟ้าทอแสงเป็นประกาย แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาว ก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรัก ให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาว ก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันเนิ่นนานปีมองมอง มามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทาย มองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีก็กำลังจะอันตรธานก่อนอีกไม่นานฟ้าทอแสงเป็นประกาย